กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปมหาวิทยาลัยนะคะ อาตอนนี้ก็น่าจะเป็น เวลา ช่วงเช้านะคะ หกโมงเช้านะคะ ซึ่งยโสธราก็ ตื่นมาแต่เช้าเลยในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะ เตรียมตัวนะคะในการไปสอบด้วยนะคะ ทั้งยังต้อง ได้รับบทบาทหน้าที่ในการอธิบาย <coughs> ตาม สายวิชาต่างๆนะคะ ที่ท่านอาจารย์ประจำรายวิชาได้รับมอบหมายให้นะคะ เพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์ของเรานะคะ เพื่อให้เรามีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญ มีความรู้ มีความเข้าใจ แล้วก็รู้ถึงขั้นตอนนะคะ ในการสอนหรือเทคนิคต่างๆ ที่เป็นความสำคัญต่อการพัฒนาตนเองในฐานะเป็นผู้สอน เป็นอาจารย์ หรือเป็นวิทยากร หรือผู้บรรยายความรู้นั่นเองนะคะ นานแล้วนะคะที่เราไม่ได้มาพูดคุยกัน <coughs> แบบนี้แล้วก็อัดวิดีโอพูดเช่นนี้นะคะ เพราะว่า yasotharaเองนะคะก็ต้องลงพื้นที่ค่อนข้างที่จะบ่อยมาก โดยส่วนมากก็ ไม่อยากให้ท่านผู้ติดตามนะคะเกิด รู้สึกว่าเอ๊ะยโสธราหายไปไหนนะคะ ไม่เห็นมาไลฟ์สดหรือไม่เห็นมา อัดวิดีโอนะคะ ปล่อย YouTube เลยนะคะ ก็จะเดี๋ยวก็จะเสียใจกันนะคะ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วก็จะมีแต่การเดินทางแล้วก็ไป meeting group นะคะ ไป meeting ในเรื่องของวิจัยโครงการนะคะ นวัตกรรมต่างๆนะคะ หรือไป เก็บข้อมูลนะคะ ลงภาคสนามแถบชุมชนต่างๆที่ห่างไกลออกไปนะคะ ในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการ <coughs> นะคะ เป็นอาจารย์ แล้วก็เป็นเป็นวิทยากร เป็นผู้บรรยาย หรือเป็นผู้ให้ความรู้ต่างๆก็ตามเนี่ยนะคะ ในการที่เราจะออกนอกพื้นที่นะคะ เพื่อฝึกประสบการณ์ เพื่อเห็นนะคะ โลกกว้างนะคะ แล้วก็เพื่อ เก็บภูมิความรู้ มรดกภูมิปัญญาต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างประสบการณ์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด แล้วก็ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญทางปัญญาในการที่จะ บรรยายหรือในการที่จะให้ความรู้นะคะ กับผู้ที่จะมารับฟังนั่นเองนะคะ ซึ่ง ข้าพเจ้าเองนะคะก็ได้รับนะคะ จดหมายนะคะ ขอเรียนเชิญเป็นวิทยากรนะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ ราชภัฏเนี่ยนะคะก็ได้จัดโครงการนะคะ จัดโครงการยุทธศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะคะตามพระราโชบายนะคะระยะ ยี่สิบ ปี ภายใต้ภารกิจด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามศักยภาพและการวิจัยสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับมุ่งเน้นการบูรณาการเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองเนาะ นะคะก็ได้รับเป็นวิทยากรนะคะได้ได้รับเป็นวิทยากรในการที่จะเดินทางไปให้ความรู้นะคะกับกลุ่มชนนะคะเพื่อที่จะประกอบการค้าฉะนั้นในหัวข้อนะคะของเรานะคะที่ได้ไปบรรยายในครั้งนี้ก็คือมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งถือว่าเป็น keyword ที่สำคัญแล้วก็เป็น keyword ที่ทุกๆท่านนะคะทุกๆคนอาจจะเคยได้ยินได้ฟังได้รับรู้กันนะคะโดยทั่วกันว่าอะไรคือมรดกภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นมีอะไรบ้างแล้วสิ่งที่มีปรากฏอยู่ในท้องถิ่นชุมชนน่ะมีอะไรบ้าง ทั้งเป็นในรูปแบบลักษณะรูปธรรมและนามธรรมนะคะสิ่งที่มองเห็นและก็มองไม่เห็นซึ่งถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาได้ทั้งสิ้นนะคะมรดกภูมิปัญญากับการให้ความสำคัญของยโสธรานั้นนะคะยโสธราได้ให้ความสำคัญกับมรดกภูมิปัญญาว่า สิ่งสืบเนื่องจากบรรพกาลหรือสิ่งสืบเนื่องจากบรรพชนซึ่งถือว่าเป็นองค์ความรู้นะคะองค์ความรู้นะคะในเรื่องนั้นๆนะคะและความรู้ในเรื่องนั้นๆสามารถตอบโจทย์หรือสามารถเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังได้ไม่ว่าแต่เป็นความเชื่อตำนานวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมนะคะนวัตกรรมท้องถิ่นการสรรสร้างท้องถิ่นหัตถกรรมท้องถิ่นหรือการแต่งกายภาษาตลอดจนถึงวิถีความเชื่อหรืออักษรต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่ เป็นมรดกภูมิปัญญานะคะที่บรรพกาลหรือบรรพชนเนี่ย ได้สรรสร้างมาตั้งแต่อดีตแล้วหรือถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดใหม่นะคะไม่ใช่เป็นสิ่งเดิมแต่เป็นสิ่งที่เกิดใหม่แต่เป็นอองค์ความรู้แล้วก็มีคุณค่านะคะมีคุณค่าต่อ บุคคล อย่างมากมายแล้วก็มีประโยชน์ต่อบุคคลอย่างมากมายนะคะอาทิเช่นเทคนิคการทอผ้าไหม เทคนิคการย้อมผ้าไหมเทคนิคการใส่สีเทคนิคการเล่นสีเทคนิคการรีดไหมนะคะเทคนิคการอาบน้ำยาไหมเทคนิคการเลี้ยงไหมให้มีคุณภาพเนี่ยลักษณะอย่างนี้ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทั้งเป็นตัวเก่ากับตัวใหม่ที่ผสมผสานกันแล้วก็เพิ่มเทคนิคนะคะด้วยยุคสมัยเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้านะคะมีความทันสมัย แล้วก็มีเครื่องมืออะไรต่างๆที่จะมาช่วย support นะคะในการที่เราจะทำนวัตกรรมอย่างหนึ่งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะคะแต่ผ้าไหมเนี่ยนะคะก็ยังมาจากความเชื่อแบบดั้งเดิมอาทิเช่นการนำลายดั้งเดิมมานะคะลายโฮลายโฮลพระโฮลสไลลายพนมบะลายผกาตรอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ของแถบแถบสุรินทร์เรานะแต่ถ้าเป็นแถบภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะคะก็จะนำสิ่งที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติ ปรากฏอยู่ในศาสนา ปรากฏอยู่ในสัญลักษณ์ต่างๆที่เรามีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลนะคะ เป็นสัญลักษณ์มงคล เป็นสัญลักษณ์แห่งความดี เป็นสัญลักษณ์แห่งการเพิ่มพลังทางบวก แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์ทางสติทางปัญญา หรือเป็นปรัชญาความเชื่อต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะมาปรากฏอยู่ใน ผืนผ้า ซึ่งถือว่าเป็นลวดลายนะคะที่น่าศึกษาและก็น่าติดตาม ฉะนั้นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหรือมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยในแต่ละกลุ่มชนในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ จะไม่เหมือนกัน ชุมชนหนึ่งอาจจะมีมรดกภูมิปัญญาอย่างหนึ่ง อีกชุมชนหนึ่งจะมีมรดกภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้นจึงต้องอาศัยบุคคลที่ลงพื้นที่นะคะ ลงในการ in-depth interview ในการจัด meeting group นะคะ ในการจัดโฟกัส ในการสัมภาษณ์ ในการเข้าถึงข้อมูล ในการถอดอัตลักษณ์สัญลักษณ์ แล้วก็ในการประเมินแล้วว่าสิ่งนี้นะคะเป็นคุณค่าที่ชุมชนนั้นๆนะควรจะรักษา ควรจะสืบสาน ควรจะพัฒนา ควรจะต่อยอด ให้เกิดมูลค่า ให้เกิดการสานต่อ ให้เกิดการสืบสานต่อไป เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า มันมีประโยชน์ มันเป็นที่มาของมูลค่า เป็นที่มาของคุณค่า เป็นที่มาของเงิน เป็นที่มาของวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นที่มาของประเพณีท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์สืบสาน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มัน มัน มัน มันซ่อนด้วยเส้นใยของคำสอน มันซ่อนด้วยเส้นใยของมูลค่า มันซ่อนเส้นใยของปรัชญาคำสอนอะไรต่างๆไว้มากมายก่ายกองเลย ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับนักวิชาการหรือผู้ศึกษาหรือนักศึกษาเนี่ยจะเข้าไปเห็น นะคะ จะเข้าไปเห็นสิ่งเหล่านี้ว่ามันมีคุณค่าอะไรนะคะ มี มีมิติอะไร มีแล้วควรที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไปอย่างไรให้เกิดมูลค่าให้เกิดคุณค่าอย่างสูงสุดได้ อันเนี้ยนะคะ ฉะนั้นก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปบรรยายนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมนนะคะ อำเภอปราสาทนะคะ จังหวัดสุรินทร์ ในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติของเรานะคะ แล้วก็ถือว่าสิ่งที่เราเคยไปลงวิจัยนะคะ การที่เราเคยเขียนหนังสือ การที่เราเคยเขียนผลงานทางวิชาการที่ตีพิมพ์ทั้งในและต่างประเทศเนี่ย ที่เราเขียนในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นศาสนาปรัชญาวิถีท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในภาคพื้นเราเนี่ยนะคะ แล้วเรามารังสรรค์ให้เป็นงานวิชาการเนี่ย บัดนี้มันก็เกิดผลเกิดคุณเกิดประโยชน์ในการที่จะเราจะไปเรียงร้อยนะคะ เราจะไปลำดับ เราจะไปบอกลักษณะ แล้วก็บอกที่มา บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์นะคะ มันมีคุณอย่างไรกับเรา มันมีมรดกอะไรบ้างที่อยู่ในวัฒนธรรมท้องถิ่นเรา ใน ในพื้นที่ของคุณในชุมชนของคุณ แล้วคุณจะสร้างมูลค่ามันได้ด้วยอะไร แล้วก็จะต้องพัฒนามันไปอย่างไร ฉะนั้นก็จะต้องมีนักวิชาการหลายๆท่านนะคะ ที่ มีความชำนาญเฉพาะศาสตร์เฉพาะศิลป์เฉพาะด้านเนี่ยที่จะมาให้ความรู้แล้วก็เพื่อที่จะรังสรรค์แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์แล้วก็เพื่อปากท้องนะครับเพื่อชุมชนที่ยั่งยืนต่อไปตามยุทธศาสตร์นะครับพระราโชบายระยะ ยี่สิบ ปีนะคะฉะนั้นมันมัน เราได้มีโอกาสในการพัฒนาท้องถิ่นนะคะเราได้ให้ท้องถิ่นเราได้ช่วยเหลือท้องถิ่นแล้วก็ได้ให้แนวคิดสติปัญญาจากการที่เราได้มีประสบการณ์ในการลงพื้นที่ต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็น มรดกภูมิปัญญาของเรานะคะเป็นปัญญาที่เราได้ รังสรรค์ที่เราได้เก็บนะที่เราได้เพียรศึกษาที่เราได้ลงพื้นที่ต่างๆนะคะจนเกิดผลงานทางวิชาการ เกิดขึ้นนะคะเพื่อให้คนได้อ่านได้ศึกษาได้อะไรเนี่ยวันนี้เราก็ได้รับเชิญให้ไปบรรยายในในเรื่องที่เราเขียนในเรื่องที่เราทำขึ้นมานะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่ องค์การบริหารส่วนตำบลได้ให้ความสำคัญนะคะคณาจารย์หลายๆท่านนะคะได้ให้ความสำคัญกับเราฉะนั้น สิ่งนี้เองนะคะที่ yasothara นะครับก็พยายามที่จะบอกว่าการที่เราศึกษาอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องศึกษาให้เจนจบให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญแล้วก็ให้รู้จริงๆแล้วมันเป็นความรู้ที่สามารถมาสร้างสรรค์ประโยชน์นะคะมาให้ประโยชน์แก่ผู้ศึกษาได้ถือว่าเป็นที่สุดของการศึกษานะคะไม่ใช่การศึกษาคือเข้าไปนั่งเรียนไปตาม แต่ไม่เกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะไม่เกิดองค์ความรู้ไม่เกิด ไม่เกิดองค์ความคิดไม่เกิดการวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยหรือไม่เกิด คุณประโยชน์อะไรกับตนเองเมื่อเรียนจบแล้วก็ไม่สามารถมาสร้างสรรค์ประโยชน์หรือไม่สามารถมาทำอะไรให้เกิดคุณกับประเทศชาติบ้านเมืองแผ่นดินของตัวเองหรือกับตัวเองครอบครัวตัวเองได้นะคะก็ถือว่าเป็นการสูญเสียโอกาสแล้วก็การสูญเสียเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราฉะนั้นทุกๆวินาทีถือว่ามีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตนะคะฉะนั้นให้รักษาคุณค่าของคุณเอาไว้ให้ดีนะคะในการทำประโยชน์อะไรเราก็ต้องเต็มที่กับมันทำงานอะไรก็ต้องเต็มที่กับมันนะคะหรือได้รับมอบหมายในการทำอะไรในการบรรยายอะไรเราก็จะต้องเต็มที่กับสิ่งนั้นแล้วก็ท้ายที่สุดนั้นก็คือประโยชน์ของมหาชนที่จะได้รับจากเรานี่คือเป็นสิ่งที่ภูมิใจเป็นสิ่งที่ทำให้เราอุ่นใจและก็มีความสุขนะคะว่าเราได้มีโอกาสได้ให้สังคมให้ชุมชนให้ประเทศชาติบ้านเมืองนะคะฉะนั้น คนที่เป็นพ่อแม่ของเราหรือพี่น้องของเราก็เมื่อได้รับรู้รับทราบ นะคะเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจนะคะก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจกับสิ่งที่ เราได้ทำแล้วก็ได้อนุโมทนาสาธุการด้วย ฉะนั้นในทริปนี้นะคะก็เพียงมาเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์จากการได้รับเชิญจากหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะว่าให้ไปทำอะไรให้ไปพูดอะไรและก็ประโยชน์ที่ได้รับนั้นเป็นอย่างไร ฉะนั้นในทริปนี้นะคะขอตั้งชื่อว่าวิชาการท้องถิ่นให้คุณประโยชน์ รักษาคุณค่าและมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นเอาไว้ให้ดีนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยโสธราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ